บ ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 ไปไหนกัน ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว เปิดกระจกบ่ได้ลูก เปิดบ่ได้ เปิดกระจกบ่ได้ เพราะมันแดด แดดแฮงอยู่ค่ะ ไปแล้ว เปิดบ่ได้ มันแดด ทั้งแดดทั้งลมด้วย เนาะ หมอนัดตรวจนะครับ หมอนัดหมูตรวจเลือด ฟัง ไปดูผลเลือด หลังกินยา กินยาหมดนะคะ กินยาครบตามที่หมอให้มา แล้วก็ เป็นการรักษาต่อเนื่องค่ะ อันนี้คือไปตรวจวัดค่าผลของเลือดนะคะ เนาะ เซ็งเลยสิ บ่ได้เปิดกระจกให้ เซ็งละสิ หมูเซ็งเลย หมูเซ็งเลย เซ็งเลยหมูอะ นอนดีกว่า นอนดีบ่ นอนบ่ลูก ไปเมืองค่ะ ไปเมือง โอ้ อุ้มข้างหนึ่งปวดแขน นี่เห็นบ่มันแดดเนี่ย สมมุติเปิดกระจกออกไปนี่ ว้าย ไม่ได้ แดดแรงอยู่ ประมาณบ่าย 2 ค่ะ เนาะ นอนดีกว่า นอนดีกว่าหมู เอา นอนลูก นอนเนาะ นอนแล้วก็กรนพร้อมเด้อ กรนพร้อมเด้อ โอ้ มื้อนี้ดีใจเบิด นึกว่าช่างบิวอินเข้า นึกว่างานบิวอินนะคะ เข้า พอดีอัน ทีมงานอันช่างเฟอร์นิเจอร์ เพิ่นมาเอาเครื่องมือหรือเอาหยังเบิดนี่ค่ะ ของเช่า พากันดีใจเบิด พอ 8 โมงเขา มีน้องคนหนึ่งในหมู่บ้านนะคะ กับเฮ็ดงานอยู่กับทีมนี้นะคะ เพิ่นมาจอด นึกว่าเพิ่นมาถ่าลูกพี่ อ๋อ แป๊บเดียวก็ไปนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ บ่ต้องห่วง เพิ่นบอกว่าแล้วก่อนสงกรานต์อยู่แล้ว โอเค แล้วยามใดก็ยามนั้นค่ะ หมูเซ็งเลย หมูเซ็งเลย หมูเซ็งแล้วเซ็งแล้ว เซ็งแล้วอ่ะ เนาะ เซ็งแล้ว หาวว่าสันวงหนึ่งเนี่ยเพิ่นนึกว่าเพิ่นสิได้โผล่หน้าออกไปว่ามันลมลุกมันลม ลมแห้ง ทั้งลมทั้งแดดนะ ก็จริงๆก็มาตอนแรกก็ได้ค่ะแต่ว่าตอนแรกจราจรจะติดขัดไงค่ะ ช่วงคนเลิกงานอิหยังต่างๆจังซี้นะ ก็มาพอดี มื้อนี้ เดี๋ยวมาซื้อ อิหยังก็ อะไรนะหวายใช่ไหม
อืม
ซื้อหวายนำค่ะซื้อหวายกับเชือกไปให้เพิ่นเฮ็ดวาวให้แล้วนะคะ ถ้าไม่ซื้อก็ไม่เสร็จ ก็ต้องมาซื้อในเมืองค่ะซื้อ หวายไป ทำว่าวธนูนะคะ พอดีป้านางได้มาก็เลยซื้อซะเลยค่ะ ซื้อลุงหมก เป็นเศษเปล่าค่ะ อยากเห็นก็ต้อง ตามนั้นค่ะรถมีแต่ขี้ฝุ่นอย่าว่ากันเด้อ <laughs> รถมีแต่ขี้ฝุ่น
ญี่ปุ่น
ฝุ่น
ฝน
จากลม หนาวช่วงวงหนึ่งนะคะ แล้วรถถ้าเปียกๆกับขี้ฝุ่นพัดมากอะจังเสค่ะ หมูเซ็งเลย แต่ตอนนี้น้อง สุขภาพโอเคนะคะ สุขภาพโอเคขึ้นเยอะ รู้สึกว่าน้อง ดีขึ้นหลายค่ะ ตามที่เฮา อยู่ใกล้ชิดนะคะขอบคุณ FC ที่ให้กำลังใจกันตลอด หมูหูตั้งมาแล้วครับ ทุกคนสู้ๆเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะ ให้กำลังใจกันค่ะสู้ๆนะคะ ตกลงสินอนท่าใดเอาท่าใดเดี๋ยวแม่อุ้มดีๆเดี๋ยวแม่อุ้มดีๆหมูอู้ ดิ้น ยืนบ่ โอ้ยเนาะแต่ส่ง <laughs> มันส่งนะ ลุงเดียนี่ เข้าใจหมูเลยเข้าใจหมูเลย โอ้เพเวโอ้ย บอกแล้ว <laughs> แกหลอกลูกฉัน
ร้อนลมร้อน
หลอกให้ เด็กหน่อยดีใจ <laughs> แกหลอกลูกฉัน
กระจก
หนูถอนหายใจเมืองแห้งนึง <laughs> หันมาเบิ่งหน้าอีกพร้อมเซ็งบ่ <laughs> มีการหันมาเบิ่งแล้วจะเปิดเพื่อ บอกหมูว่าแล้วจะเปิดเพื่อ ลุงเดียจะเปิดเพื่อ มีการหันมามองหน้านักเลงมากเลยอะโอ้ตาย เจ้าระวังไว้เด้อ มื้อแลงสิเหี่ยวใส่บอลจาก3เทื่ออันบักหมูดุกดิกว่า หมูน้อยว่า แก้แค้น ถอนหายใจบ่แห้งนึง <laughs> จังซี่เลยเด็กค่ะเมื่อกี้นี้
ให้มันเหลือเกิน
เหลือเกินอย่าให้มันเกินไปใช่ไหม
เดี๋ยวเวลาหิวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเอาคืนแน่
กินอิ่มแล้วย่างนี้เสยไผสิว่าจั่งใดก็สร้างหมูวะบ่สนข่อยอิ่มแล้ว เขาอิ่มแล้วอะ แล้วแต่เมื่อกี้หันมามองหน้าโอ้โหไร้กาจ เซ็งอีกแล้ว <laughs> เอาอีกเหรอ อย่าแกล้งลูกฉัน แกอย่าแกล้งลูกฉัน กดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านางเนี่ยด้วยค่ะ ให้กำลังใจกัน เอาอะไรลูกโอ้ขอโทษ จาน <laughs> เอาอีกแล้ว หมวก บ่เสื้อแล้ว ดูดูดูอย่าเชื่อนะหมัว หน้าตาเอาเรื่องมากค่ะ <laughs> หน้าตาเอาเรื่อง
มันร้อน
มันร้อนลูกมันร้อน หมูเอ้ยมันร้อน หน้าตาเอาเรื่องนอนสนุก หอดใจละถึงไหนละ
อะไรที่เราซื้อ
บ้านกุนโงงค่ะถึงบ้านกุนโงงแล้วเด้อค่ะ นอนซะเขาตัวเด็กหน่อยให้ดีใจ ก็จริงๆจะไม่มาก็ มันคือน้องท่านถ้าน้องเป็นไข้ธรรมดาป้านางก็บ่อยากพามาดอกค่ะเพราะว่า ก็บ่ได้มีหยังแต่ทีนี้น้องมี ปัญหาเกี่ยวกับ ในเลือดในลมเนี่ยโอ้ยของที่เรา พิสูจน์บ่ได้ บ่คือเครื่องมือหมอเพิ่นนะคะ เนาะ เอาความ ให้น้องปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ถ้าเป็นไข้ซื่อป้านางก็ป้อนยาแล้วก็เช็ดตัวน้องบ่อยๆก็ ไข้ก็ลดนะคะ ตอนนั้น ที่ไข้สูงมากแล้วก็ป้อนยาตามที่หมอบอก กลางดึก แล้วก็เช็ดตัว ไข้ก็ลดก็ดีขึ้นนะคะ ค่ะ <coughs> แต่อันเนี้ย อันเฮาอยากรักษาลึกๆ ภายในอันระบบต่างๆ บ่ได้เอาบิลให้เบิ่งนะคะ ว่ารายการที่หมอตรวจนะ มีหยังแหน่จั่งซี้นะคะ อันนั้นคือเอาเป็นว่า คือเราจะให้คุณหมอดูแลตรงนี้นะคะ เราถึงจะสบายใจค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านางนะคะ <coughs> ช่องป้านาง แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ลุงเดีย ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ช่องหนึ่ง แล้วก็บ่าวมงคลหากินหมานค่ะ แล้วก็ทองพูนแม่น้อยนะคะ ของบ่าวโทน แล้วก็บุญแอล แล้วแต่สิเฮ็ด เดี๋ยวมื้อใดบุญแอล แอลนี่มีเซอร์ไพรส์ตลอด เดี๋ยวถ้าแอลเอาหนังมาฉายมื้อใด เดี๋ยวก็สิได้เห็นค่ะ ไวๆ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกัน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ